เอ็งจะเอาอะไรตับใช่ไหม เอาหั่นด้วยไหม เดี๋ยวบังหั่นให้ อันนี้ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใช่ไหม โอเค อันนี้ เป็นลูกเต้านะเนี่ย อื้อหือ บอกเลยว่าอร่อยนัว อ่ะ นี่เลย อ่ะ เอ็งจะใส่ไหน ไม่มีที่ใส่ อ่ะ ใส่ ผมไม่ได้เอาอะไรใส่บอกเขา อ่ะ บังนี่เพิ่มน้ำให้ด้วย อ่ะ เทใส่นี้เลยแล้วกัน
เอาละ ใครจะแดกก็แดก กูไม่แดกคนหนึ่งละ
อย่างแรกก็ปอกก่อนเลย นี่ปอกหัวปอกท้ายออกก่อนนะจ๊ะ นี่ อ่ะ ตรงเน่าๆ ก็ปาดออกนี่ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ อย่างงี้นะจ๊ะ นี่ ทำตามได้เลยนะ นี่ หนูๆ น้องๆ หนูๆ เด้อ นี่ ปาดอย่างนี้เสร็จแล้วก็นี่เลยครับ ใส่โหล่เข้าไปเลย อื้อหือ โหล่อะไรวะเนี่ยบัง อื้อหือ นี่ อ๋อ โหล่ผสมนี่ เป็นนี่ น้ำผงน้ำพริก อ่ะ นี่เลย น้ำพริกกะปิ อ่ะ ใส่เข้าไปปั๊บ นี่ ผงเพิก พริกเพิกอะไรก็ใส่เข้าไป อ่ะ ผงนงผงนัว อ่ะ นี่ อย่าลืมนี่เลย อื้อหือ หอมฉุยบอกเลย ผงระเบิดตูดของบัง นี่ อื้อหือ กินเข้าไปไม่ต้องพูดถึง นี่ อื้อหือ ใส่ไปซอสคือเหลืองตื้อ อันนี้ ต่อจากนั้นก็เขย่าให้เข้ากันแบบนี้
บังครับ แดกเข้าไปนี่ โอ้โห